สวัสดีครับนักเรียนพบกับคุณครูทวีวุฒินามการนะครับในรายวิชาสุขศึกษา ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1ครับลูกในคลิปวิดีโอนี้นะครับเราก็ยังอยู่ในเรื่องของอวัยวะภายนอก กันอยู่นะครับส่วนอวัยวะภายนอก ยังไม่จบนะครับลูกยังเหลืออีก1คลิปวิดีโอนะครับแต่เดี๋ยวจะเป็นในรายชั่วโมงต่อไปสำหรับ ในวันนี้นะครับเราจะมาเรียนกันต่อในเรื่องนะครับในเรื่องของ แผนการจัดการเรียนรู้ที่8แล้วนะครับทั้งหมดจะมีอยู่10แผนนะลูกเกี่ยวกับเรื่อง เกี่ยวกับอวัยวะภายนอก ส่วนในคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นเรื่องของเส้นผมนี่ที่อยู่บนหนังศีรษะที่อยู่บนหัวเรานะครับและ หนังศีรษะ ทีนี้มันมีส่วนสำคัญอย่างไรต่อร่างกายของเรานะครับเดี๋ยวเรามาเรียนกันเลยนะครับ นักเรียนจะสังเกตเส้นผมตัวเองกันก่อนนะลูกนะสังเกตเส้นผมตัวเองก่อน นี่ว่าเส้นผมของนักเรียนเป็นแบบไหน ครูมีตัวอย่างให้ คนที่หนึ่ง ไงครับสำหรับผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะครับลักษณะของเส้นผม ทีนี้มาดูเส้นผมและหนังศีรษะ มันมีหน้าที่ของมันอย่างไรและมันเป็นลักษณะอย่างไร เอาแรกก่อนนะลูกเส้นผม นะครับมาฟังกันเลยนะเส้นผมเป็นอวัยวะที่ปกคลุมหนังศีรษะ เส้นผมเนี่ยเส้นผมของหนูนะครับ เป็นอวัยวะที่ปกคลุมหนังศีรษะช่วยให้ความอบอุ่นปกป้องสิ่งสกปรกและความร้อน นะครับที่จะเข้ามาโดนหนังศีรษะของเราเพราะใต้ศีรษะของเราก็จะเป็น สมองเพราะฉะนั้นเป็นส่วนสำคัญมากที่จะต้องมีเส้นผมนะครับส่วนหนังศีรษะจะเป็นอวัยวะที่ป้องกันให้กับศีรษะของเรานี่ ต่อไปนะครับวิธีการดูแลรักษาเส้นผมและหนังศีรษะ ง่ายมากเลยครับลูก การสระผมนั่นเองการสระผมของเรานั่นเองนะครับอย่างน้อยเลยนะครับลูกสัปดาห์ละ2ครั้งอย่างน้อยๆนะครับอย่างน้อยๆ นะครับเพื่ออะไรทำไมเราต้องสระผมเพราะว่าในการทำกิจกรรมทั้งวันหรือนักเรียนไป ภายนอกหรือไปนอกบ้านนักเรียนก็จะเจอฝุ่นเจอควันที่เกาะมาตาม ไรผมที่เกาะมาตามเส้นผมเพราะนั้นการสระผมคือการชำระล้างสิ่งสกปรกออกจาก เส้นผมและก็หนังศีรษะของเรา นะครับและที่สำคัญเลยนะครับลูกที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งทำไมต้องสระผมบ่อยๆเพราะ ช่วยป้องกันโรคเหา ที่หนังศีรษะ ส่วนโรคเหาคืออะไรโรคเหานี้จะเป็น สัตว์เลี้ยงของฉันสำหรับ นักเรียนหญิงนี่ถามว่านักเรียนชายติดได้ไหมได้นะครับ ได้นะครับเพราะฉะนั้นทำไมครูถึงให้นักเรียนตัดผมสั้น เพราะว่าการตัดผมสั้นจะไม่เป็นที่เพาะพันธุ์เหานั่นเองเพราะนั้น การสระผมอย่างน้อยๆนะลูกสัปดาห์ละ2 ครั้งหรือถ้ามันมีสิ่งสกปรก หรือนักเรียนไปมุดไปเล่นไปอะไรก็ตามแต่นะครับติดหนังศีรษะติดหัวมา นักเรียนก็ควรที่จะสระผมได้ทันทีนะครับไม่ต้องรอถึงสัปดาห์ละ2 ครั้งนะ ต่อไปผิวหนัง ผิวหนัง ที่หัวบอกว่าถ้าสระผมบ่อยๆจะไม่เป็นโรคผิวหนังแล้วก็โรคเหาบนหนังศีรษะของเรานะ มาดูนะครับโรคเหาที่หนังศีรษะมันคืออะไร เพราะนั้น ครูบอกมาแล้วนะครับจะพบบ่อยมากในนักเรียนหญิงนะครับเพราะเด็กๆเพราะอะไรคะลูกเพราะว่านักเรียนเนี่ยเป็นวัยที่ชอบ เล่นและทีนี้การเล่นก็คือการหมักหมมเชื้อโรค บนหนังศีรษะ เพราะนั้นเราอยู่ที่โรงเรียนทั้งวันหรืออยู่บ้านทั้งวันเพราะนั้น การที่มีเหาเมื่อนักเรียนอยู่ใกล้ชิดกันไอ้เหาตัวนี้มันก็จะกระโดดไปวางไข่ บนหนังศีรษะ ของเพื่อนนะทำให้ ไอ้เหาเนี่ยมันจะเป็นตัวเล็กๆนะลูกไอ้เหาเนี่ย มันจะ ดูคอยดูดกิน ดูดเลือดบนหนังศีรษะของเราเนี่ยเป็นอาหารและมันก็จะวางไข่แล้วมันก็จะแพร่พันธุ์ออกไปเรื่อยๆมันจะทำให้เกิดอาการ คันหนังศีรษะและอักเสบและเป็นแผลในเวลาต่อมานั่นเองเพราะนั้นการใช้หวีบ่อยๆก็สำคัญนะครับการใช้หวีบ่อยๆก็สำคัญ นะครับการใช้หมวก การใช้หมอนนะครับ ร่วมกันกับศีรษะของคนหนึ่ง มันจะติดไปอีกคนหนึ่งเพราะฉะนั้นการใช้หวีใช้หมวก เวลานักเรียนเป็นเหาไม่ควรจะใช้หวีใช้หมวกหรือใช้หมอนอะไรร่วมกัน ครับเพราะมันอาจจะติดต่อกันได้เพราะฉะนั้นสำคัญมากนะครับโรคเกี่ยวกับหนังศีรษะ ต่อไป มาดูสไลด์นี้ลูก ข้อความใดถูกต้อง ฟังนะครับอันแรก เส้นผมของคนเราเหมือนกันไหม เหมือนกันไหมลูก ไม่รู้คิดในใจนะครับข้อ2สระผมสัปดาห์ละ2 ครั้งอันนี้ถูกหรือผิดคิดไว้ในใจก่อนนะเดี๋ยวครูจะเฉลยนะ หนังศีรษะช่วยปกป้องอันตรายให้ ช่วยป้องกันอันตรายให้กับศีรษะของเราใช่ไหมหนังศีรษะ คิดไว้ก่อนนะครับไม่ควรหวีผมบ่อยเพราะผมจะเสีย อันนี้ใช่หรือไม่ แชมพูใช้กับ การสระผมไหม คิดไว้ในใจก่อนนะเดี๋ยวพบเฉลยนะครับ หนังศีรษะของคนเรามีหลายสีไหม เดี๋ยวมาเฉลย เส้นผมช่วยปกคลุมศีรษะใช่หรือไม่ เส้นผม ต่อจากเส้นผมก็เป็นหนังศีรษะ นะครับต่อจากหนังศีรษะก็เป็นศีรษะเลยนี่ มาดูเฉลยนี่ เห็นไหมครับ คิดถูกกันหรือไม่ มาดูต่อไปเนี่ยอุปกรณ์ใดล่ะที่ใช้ในการสระผม มาดูครับมีอุปกรณ์ใดบ้างอันแรกนี่น่าจะเป็นยาสระผมเห็นไหมเขาเขียนไว้เลยลูก หวี ใช่ในการสระผมไหมหวีใช้ในการสระผมไหม แล้วก็น้ำที่มีก๊อกน้ำคือให้ดูว่าน้ำนะครับน้ำ สบู่โอ้ยใครใช้สบู่สระผมนะครับ หนังหัวถลอกนะ แป้ง ครีมแป้งใช้ยาสระผมไหม ใช้ในการสระผมไหมครับแล้วก็ผ้าขนหนูใช่ไหม มาดูเฉลย นะครับ มีอะไรบ้าง ยาสระผมถูกต้องครับแต่ต้องเป็นยาสระผมที่ใช้สำหรับหนังศีรษะนะครับ ต่อไป น้ำนะครับน้ำสะอาด นะครับมี2ข้อนะเมื่อสักครู่นะคำถามต่อไปลูกคำถามต่อไป เส้นผมมีหน้าที่อย่างไรครูบอกมาแล้วนะครับเส้นผมมีหน้าที่อย่างไร ข้อที่2นักเรียนดูแลรักษาเส้นผมและหนังศีรษะอย่างไร คิดไว้ในใจเฉลย เส้นผมมีหน้าที่อย่างไรข้อแรก เส้นผมมีหน้าที่ปกคลุมหนังศีรษะช่วยทำให้อบอุ่นและป้องกันสิ่งสกปรก นะครับความร้อนไม่ให้ถูกหนังศีรษะนี่ เพราะฉะนั้นเส้นผมกับหนังศีรษะสำคัญนะครับ และเราจะดูแลรักษาอย่างไรล่ะ ก็สระผมอย่างน้อยหรืออย่าง น้อยเลยนะครับสัปดาห์ละ2ครั้งนะครับสัปดาห์ละ2ครั้งนะครับโดยใช้อุปกรณ์ ก็คือยาสระผมนะครับ สุดท้ายสรุปแล้วนะครับควบสรุปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเส้นผมเป็นอวัยวะที่ปกคลุมศีรษะนะช่วยให้ความอบอุ่นและป้องกัน ดังคำถามเมื่อสักครู่นี้นะครับป้องกันสิ่งสกปรกและความร้อนไม่ให้ถูกหนังศีรษะ และหนังศีรษะก็เป็นอวัยวะที่ป้องกันอันตรายให้กับศีรษะ อีกอย่างหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นการดูแลรักษาสุขภาพผมก็บอกมาแล้วนะครับอย่างน้อยสัปดาห์ละ2 ครั้งนะครับ ว่ามีงานให้ทำนี่ ง่ายมากให้นักเรียนจดลงในสมุดวิชาสุขศึกษานะครับจดลงในสมุดวิชาสุขศึกษา นะครับก็คือวิธีการดูแลรักษาเส้นผมและหนังศีรษะ นะครับเดี๋ยวถ้าเปิดเทอมได้เมื่อไหร่นะครับมีโอกาสเปิดเทอมเดี๋ยวครูจะไปสอนเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องการดูแลรักษาเส้นผม นะครับและก็ในบทเรียนต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้ครูก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ